นิยายเรื่องวันสิ้นโลกตอนที่ 65 สังหารระเบิดประตู บนถนนเล็กๆด้านนอกของโรงยิมแห่งนี้ มีเด็กหนุ่มสวมชุดออกกำลังกายสีดำคนหนึ่ง ขี่หลังสุนัขกลายพันธุ์สีดำที่มีรูปร่างใหญ่กว่าสุนัขกลายพันธุ์ทั่วไป3ส่วน วิ่งตรงมายังโรงยิมแห่งนี้ ท่าทางของเด็กหนุ่มคนนี้น่าจะเพิ่งอายุได้ประมาณ 15-16 ปี รูปลักษณ์ภายนอกดูอ่อนวัย แต่แววตากลับฉายแววหนักแน่นถึงขีดสุด ในมือของเขายังถือมีดโค้งที่ไม่รู้ไปเอามาจากไหนด้ามหนึ่ง มีดโค้งชนิดนี้ถูกชาวเนปาลขนานนามมันว่ามีดหัวสุนัข บนมีดโค้งนั้นเต็มไปด้วยเลือดสีม่วงดำ ที่ด้ามจับก็ยังมีเศษเนื้อติดอยู่ด้วย ดูแล้วน่ากลัวและโหดร้ายยิ่งนัก เด็กหนุ่มที่ดูอ่อนวัย มายักษ์ที่โหดร้าย ซอมบี้ที่อาละวาด มีดโค้งที่เก็บมาได้ ทั้งหมดนี้กลับเป็นเหมือนสโลแกนโฆษณาของเกมบางเกม เพื่อเตือนว่าวันสิ้นโลกได้มาถึงแล้ว เตรียมสุนัขและอุปกรณ์ทั้งหมดของคุณไว้ให้พร้อม แต่ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เกม แต่มันคือความจริงที่เกิดขึ้น ในตอนนั้นเอง กองทัพซอมบี้ที่ด้านหน้าโรงยิมไม่ไปไหน ก็เห็นสุนัขกลายพันธุ์และเด็กหนุ่มคนนี้ จากนั้นพวกมันก็ส่งเสียงคำรามอย่างบ้าคลั่ง ก่อนจะวิ่งตรงเข้ามาหาเด็กหนุ่มคนนั้นอย่างรวดเร็ว ทำไมซอมบี้ถึงได้เยอะขนาดนี้ ในขณะที่มองไปทางซอมบี้ที่เข้ามาหาเขานับร้อยนับพันตัว เด็กหนุ่มคนนั้นก็ตื่นตกใจมากเช่นกัน แต่เมื่อเผชิญหน้ากับซอมบี้เหล่านี้ เขากลับไม่ได้วิ่งหนีไปแต่อย่างใด กลับมองไปทางซอมบี้ที่ยืนเบียดเสียดกันอยู่หน้าประตูโรงยิมแทน จากนั้นดวงตาของเขาก็ฉายแววจริงจัง ก่อนจะล้วงหยิบประทัดขนาดใหญ่ 2-3 ตลับออกมาจากกระเป๋า ซึ่งประทัดเหล่านี้ถูกเรียกว่าชุนเล่ย จากนั้นก็จุดไฟและโยนใส่กลุ่มซอมบี้เหล่านั้นทันที สาเหตุที่ประทัดขนาดใหญ่เหล่านี้ถูกเรียกว่าชุนเล่ย เป็นเพราะว่าเสียงที่ดังขึ้นอย่างรุนแรงนั้นคล้ายกับเสียงของระเบิด ประทัดหลายตลับนั้นระเบิดขึ้นพร้อมกัน จากนั้นเสียงระเบิดก็ดังขึ้นอย่างรุนแรง ซอมบี้หลายตัวที่ยืนออกันอยู่ด้านหน้าประตูโรงยิมก็พากันตื่นตกใจ ส่งผลให้พวกมันหยุดกระแทกประตูแล้วหมุนตัวพุ่งเข้ามาหาเด็กหนุ่มคนนี้แทน เมื่อเห็นซอมบี้ที่อยู่หน้าประตูต่างถูกดึงดูดมาแล้ว ถึงแม้ว่าใบหน้าของเด็กหนุ่มคนนี้จะแสดงความเคร่งเครียดก็ตาม แต่กลับไม่แสดงออกถึงความร้อนรนแต่อย่างใด จากนั้นก็กวัดแกว่งมีดโค้งเนปาลในมือขึ้นมา แล้วฟันไปบนตัวของซอมบี้ที่พุ่งเข้ามาหาทั้งสองตัวนั้นอย่างโหดเหี้ยม จากนั้นเลือดสดก็ทะลักออกมาสาดกระเด็นอยู่เต็มพื้น อีกทั้งยังกระเซ็นใส่ตัวของสุนัขตัวใหญ่ราวกับเสือตัวนั้นด้วย หลังจากนั้นก็ตะโกนออกไป เจ้าดำ ไป เมื่อได้ยินคำพูดของเด็กหนุ่ม สุนัขที่มีลำตัวยาวเกือบ2 เมตร ก็ได้ส่งเสียงคำรามอย่างรุนแรงออกมา จากนั้นก็วิ่งพุ่งออกไปอย่างรวดเร็วทันที สุนัขยักษ์ตัวนั้นไม่เพียงแต่จะตัวใหญ่กว่าสุนัขกลายพันธุ์ทั่วไปเท่านั้น พละกำลังและความเร็วของมันก็มากจนน่าตกใจอีกด้วย ต่อให้มีเด็กหนุ่มขี่หลังอยู่ก็ตาม แต่ระดับความเร็วของมันก็ยังเหนือกว่าซอมบี้เหล่านั้นอยู่ดี ไม่นานก็สามารถทิ้งระยะห่างจากกองทัพซอมบี้ไว้ด้านหลังของเขาได้ และในเวลาเดียวกัน ซอมบี้สองตัวด้านหน้าของเด็กหนุ่มและสุนัขก็พุ่งเข้ามาหาพวกเขาทันที ฆ่ามัน เมื่อเห็นภาพนี้ ดวงตาของเด็กหนุ่มก็ฉายแววเคร่งขรึมทันใด จากนั้นก็ตะโกนสุดเสียง แล้วหยิบมีดขึ้นมาฟันซอมบี้ตัวหนึ่งทันที ด้วยความช่วยเหลือจากพลังการโจมตีของสุนัขยักษ์ทำให้เด็กหนุ่มคนนี้เหมือนกับทหารในสมัยโบราณยังไงอย่างนั้น เขาสามารถฟันไปบนหัวของซอมบี้ตัวนั้นได้อย่างง่ายดาย และเป็นเวลาเดียวกันกับปากของสุนัขตัวนั้นก็อ้าออก แล้วกัดไปบนหัวของซอมบี้อีกตัว ก่อนกลืนกินลงไปจนไม่เหลือซาก จากนั้นก็พุ่งไปข้างหน้าต่อ ไม่นาน กองทัพซอมบี้ขนาดใหญ่ก็ถูกเด็กหนุ่มคนนั้นหลอกล่อ จนห่างออกจากประตูใหญ่ของโรงยิมไป พร้อมกับที่เด็กหนุ่มคนนั้นได้มาถึงกำแพงของโรงยิมแห่งนี้ จากนั้นก็ตะโกนสุดเสียงอีกครั้ง เจ้ามืดกระโดด วินาทีต่อจากนั้น เสียงเห่าของสุนัขก็ดังขึ้น สุนัขยักษ์ตัวนั้นก็กระโดดพุ่งพรวดไปข้างหน้า จากนั้นก็นำเด็กหนุ่มคนนั้นกระโดดข้ามกำแพงล้อมที่มีความสูงหลายเมตร แล้วร่วงลงไปในโรงยิมแห่งนี้ หลังจากที่เด็กหนุ่มและสุนัขยักษ์เข้ามาในโรงยิมแล้ว ซอมบี้ที่สูญเสียเป้าหมาย ก็ค่อยๆหยุดย่างเท้า หลังจากนั้นก็เดินลอยชายไปลอยชายมาอีกครั้ง สำหรับเด็กหนุ่ม หลังจากเข้าไปทางด้านหลังของโรงยิมแล้ว เขาก็พุ่งตรงไปยังด้านในของโรงยิมด้วยความรวดเร็วทันที จากนั้นจางเฟิงก็เปิดประตูให้ แล้วเข้าไปด้านในได้ในที่สุด แม่งเอ้ย ครั้งก่อนหมาตัวนั้นก็ตายไปละ ครั้งนี้เจ้าเด็กนั่นยังจะพาตัวใหม่กลับมาอีก ความสามารถนี้มันช่างน่าอิจฉาจริงๆ และในเวลาเดียวกัน ชายหัวล้านที่ได้เห็นภาพทั้งหมดนี้อดเลียริมฝีปากไม่ได้ จากนั้นก็พูดขึ้นด้วยความอิจฉาว่า ฟ้าช่างไม่ยุติธรรมจริงๆ ข้ามีพลังเหนือมนุษย์ฟื้นตื่นขึ้นมาเล็กน้อย แต่เจ้าเด็กผอมกรองกองแกงนั่นกลับมีพลังเหนือมนุษย์ที่เก่งกาจมากกว่า บัดซบจริงๆ
พี่ใหญ่ ตอนนี้เด็กนั่นก็เข้าไปแล้ว ศักยภาพของอีกฝ่ายก็เพิ่มมากขึ้น เราจะไปต่อกรกับพวกเขาได้ยังไงกันล่ะ
ในขณะที่มองไปยังท่าทางบ่นพึมพำของชายหัวล้านคนนั้น น้องเล็กที่ถูกเขาตบก่อนหน้านั้นก็อดถามขึ้นมาไม่ได้
หรือว่าจะโจมตีเข้าไปโดยตรงๆเลยครับ
เมื่อพูดถึงตรงนี้ น้องเล็กคนนี้ก็หยุดไปเล็กน้อย จากนั้นก็พูดขึ้นอย่างระมัดระวังว่า
แต่ว่าถ้าโจมตีเข้าไปตรงๆ แล้วจะจัดการกับซอมบี้ที่อยู่ด้านนอกได้ยังไงอะ ไหนจะทหาร3คนนั่นอีก เกรงว่าพวกเราจะรับมือกับพวกเขาไม่ได้ พวกเขามีปืนกลที่แข็งแกร่งมาก นอกจากนั้นก็ยังมีหมายักษ์ตัวนั้น
เมื่อได้ยินคำพูดของน้องเล็ก คนอื่นๆก็พากันพยักหน้าตาม เห็นได้ชัดว่าพวกเขานั้นหวาดกลัวต่ออานุภาพของปืนกลของควางซางและพรรคพวกเป็นอย่างมาก เฮ้อบัดซบ ในสายตาของพวกแก คิดว่าพี่ใหญ่อย่างข้าเป็นคนมุทะลุหรือยังไง ถ้าข้าโง่ขนาดนั้น ข้าคงตายไปตั้งแต่10 วันก่อนแล้ว แต่ทว่าเมื่อได้ยินคำพูดของน้องเล็กคนนั้น ชายหัวล้านที่ดูเหมือนหยาบโลนคนนั้น กลับส่งเสียงหัวเราะเยือกเย็นออกมา จากนั้นรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ก็ปรากฏขึ้นมาบนใบหน้า โจมตีก็โจมตีไป แต่ไม่ใช่พวกเราที่โจมตีนะ เห็นซอมบี้พวกนั้นไหม พวกมันคือเป้าล่อกระสุนที่ดีที่สุดของพวกเรา เพียงแค่เราคิดหาวิธีเปิดประตูบานใหญ่ได้ ถึงตอนนั้น ซอมบี้เหล่านี้ก็จะช่วยพวกเราจัดการเจ้าพวกนั้นแล้ว
แต่ในนั้นมีคนอยู่ไม่น้อยเลยนะ ส่วนใหญ่ในนั้นก็คือเด็กๆ
เมื่อได้ยินคำพูดของชายหัวล้าน น้องเล็กอีกคนหนึ่งก็อดพูดขึ้นมาไม่ได้ เนื่องจากเพราะความสามารถพิเศษ พวกเขาจึงได้จับจ้องไปที่จูเก๋อโยหลงและคนอื่นๆเป็นเวลานาน เมื่อเป็นเช่นนี้ พวกเขาจึงรู้ว่าในนั้น นอกจากจางเฟิง จูเก๋อโยหลง ควางซางและพรรคพวกแล้ว ก็ยังมีเด็กๆที่อายุไม่ถึง10 ขวบอีกหลายคนด้วย ถ้าเปิดประตูใหญ่ให้ซอมบี้เข้าไปแล้วก็ พวกเขาก็จะสามารถใช้ประโยชน์จากซอมบี้จนกระสุนของควางซางและพรรคพวกหมดลง แล้วหาโอกาสจับตัวจูเก๋อโยลงมา แต่เด็กเหล่านั้นอาจจะไม่มีชีวิตรอดออกไป ถึงแม้ว่าคนพวกนี้จะเลวจนกระทั่งฆ่าคนมาไม่น้อยแล้วก็ตาม แต่ถึงอย่างไรเมื่อวันสิ้นสุดโลกได้กลายมาถึง คุณธรรมและมโนธรรมในก้นบึ้งของหัวใจของพวกเขาก็ยังไม่ได้พังทลายลง ถ้าให้พวกเขาฆ่าเด็กน้อยไร้เดียงสานับสิบคนนั้น พวกเขาก็ตัดใจทำไม่ลง บัดซบ แต่ทว่าเมื่อได้ยินคำพูดของน้องเล็กคนนั้น ชายหัวล้านกลับถีบเขาจนล้มลงไปกองกับพื้น จากนั้นก็เหยียบไปบนใบหน้าของเขาก่อนด่าออกไปว่า เจ้ากล้าแสร้งเป็นนักบุญต่อหน้าข้าอย่างนั้นเหรอ ถ้าอยากเป็นพ่อพระนักก็ไปตายกับพวกเด็กนั้นดีไหม เมื่อพูดถึงตรงนี้ ภายใต้การออกแรงเหยียบจากเท้าของชายหัวล้าน เลือดสดๆบนใบหน้าของน้องเล็กที่ถูกเหยียบคนนั้นก็ไหลออกมา จากนั้นก็ด่าน้องเล็กด้วยสีหน้าที่แทบจะทนไม่ไหวออกมาว่า อย่าลืมกำพืชของพวกแกด้วย พวกแกทั้งหมดก็เป็นนักโทษเฮงซวย ถ้าไม่ใช่เพราะน้องสาวของพวกเรามาช่วยแกไว้ ป่านนี้พวกแกได้กลายเป็นซอมบี้เหล่านั้นไปแล้ว ยังจะมีโอกาสมาจู้จี้จุกจิกพูดไร้สาระต่อหน้าข้าอีกเหรอ
พี่ใหญ่ฉันผิดไปแล้ว
น้องเล็กคนนี้รู้ว่าชายหัวล้านคนนี้เป็นผู้ร้ายที่สามารถฆ่าคนได้ในพริบตาเดียว ดังนั้นตนจึงได้ขอความเมตตาจากเขาอย่างต่อเนื่อง ไสหัวออกไป บางทีดีอาจเป็นเพราะไม่อยากให้เลือดดึงดูดซอมบี้เข้ามา ชายหัวล้านคนนี้จึงได้ยกเท้าออก จากนั้นก็พูดด้วยสีหน้าที่โหดร้ายว่า พวกแกจงจำไว้ เราได้ตกอยู่ในสภาวะวันจุดจบโลก เป็นโลกที่เต็มไปด้วยปลาใหญ่กินปลาเล็ก ถ้าพวกแกไม่อยากตาย ก็อย่าใจอ่อนเป็นผู้หญิงไป ไม่อย่างนั้น ข้าจะเป็นคนจัดการพวกแกด้วยมือของข้าเอง เข้าใจไหม
ครับ ครับ
ในขณะที่มองไปทางน้องเล็กที่ส่งเสียงครวญครางอยู่บนพื้น แล้วก็มองไปยังท่าทางที่โหดร้ายและน่ากลัวของชายหัวล้านคนนั้น น้องเล็กคนอื่นๆ ต่างก็ทำตัวสงบเสงี่ยม พากันพยักหน้า โดยไม่โต้แย้งออกมาแต่อย่างใด ถึงแม้ว่าในใจของพวกเขานั้นจะมีจิตสำนึกน้อยนิดอยู่บ้าง แต่จิตสำนึกอันน้อยนิดนี้ เทียบไม่ได้กับชีวิตของตัวเองเลย นี่คือสันดานของคน เอาละ นี่คือระเบิดมือที่ได้มาจากตัวของทหารหลายคนก่อนหน้านั้น พวกนายทั้ง5คนหยิบไปคนละอัน แล้วไประเบิดประตูให้ข้า เมื่อเห็นน้องเล็กเหล่านั้นไม่กล้าโต้แย้งแต่อย่างใด พี่ใหญ่คนนั้นก็พยักหน้า จากนั้นก็หยิบกระเป๋าใบหนึ่งขึ้นมา แล้วโยนลงไปบนพื้น ก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า จำไว้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องพังประตูนั่นให้ได้
พี่ใหญ่ พี่กำลังส่งเราไปตายนะ
เมื่อได้ยินคำพูดของชายหัวล้าน สีหน้าของลูกสมุนเหล่านั้นก็แปรเปลี่ยนไปทันที ถึงแม้ว่าซอมบี้ที่อยู่ในละแวกนี้จะเพิ่งถูกเจ้าเด็กหนุ่มนั่นล่อหลอกออกไปก็ตาม แต่บนถนนกลับยังมีซอมบี้ที่เดินลอยไปลอยมาอยู่อีกหลายตัว บวกกับถ้าพวกเขาไประเบิดประตู จะต้องเกิดเสียงที่ดังอึกทึกขึ้นมาอย่างแน่นอน ถึงตอนนั้น พวกเขาก็คงจะหมดหน้าที่แล้ว แต่พวกเขาจะสลัดหลุดจากซอมบี้ได้ยังไงกันล่ะ แกไม่มีสมองเหรอ ข้าก็เคยสาธิตให้ดูก่อนหน้านั้นแล้วไม่ใช่เหรอ เพียงแค่นำเลือดมาทาไว้บนตัว เท่านี้ก็ซ่อนกลิ่นกายชีวิตของพวกเองได้แล้ว ถึงตอนนั้น พวกเองก็แค่ทิ้งระเบิดออกไป แล้วก็ถือโอกาสที่ระเบิดยังไม่เกิดการระเบิดขึ้น หนีออกไปก็แค่นั้นเอง เมื่อเห็นท่าทางหวาดกลัวของลูกสมุนเหล่านั้น ชายหัวล้านก็ด่าทอขึ้นมาอีกครั้ง เอาละเอาละ เรื่องนี้ยังไม่ได้พูดคุยกันก่อน หลังจากกลับมาจากทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว เดี๋ยวข้าจะจัดหาเหล้าเดือแล้วก็ของดีๆมาให้พวกแก แล้วข้าจะสรรหาเด็กขาวๆมาให้พวกแกเคี้ยวเล่น3 วันเต็มๆเลย แต่ว่าถ้าพวกแกยังชักช้าอยู่อีก พวกแกคิดว่าข้าจะฆ่าคนไม่เป็นเหรอ
ครับครับพี่ใหญ่ครับพี่
วิธีการฆ่าอย่างโหดเหี้ยมของชายหัวล้านคนนี้เหล่าสมุนต่างก็เคยเห็นมากับตาของตัวเองแล้ว ดังนั้นเมื่อเห็นท่าทางที่ดุร้ายของชายหัวล้านคนนั้น พวกเขาก็ไม่กล้าปฏิเสธแต่อย่างใด ทำได้เพียงรวมตัวกันจับฉลากขึ้นมาอย่างตัวสั่นงันงกเท่านั้น ไม่นาน ฉลากเหล่านั้นก็ถูกจับจนหมด 2-3 คนที่ไม่ได้จับถูก ต่างก็มีใบหน้าที่เต็มไปด้วยความดีใจ ส่วนอีก5 คนที่จับได้ กลับมีใบหน้าที่ซีดเผือด ราวกับบุพการีได้ตายลงไปยังไงอย่างนั้น จนกระทั่งกางเกงของ2 ใน 5 คนนั้นได้เปียกชื้นออกมา ถึงอย่างไร ไม่ว่าชายหัวล้านจะพูดให้ผ่อนคลายอีกครั้งยังไง ปฏิบัติการในครั้งนี้ของพวกเขา พูดได้ว่ามีโอกาสรอดน้อยมากทีเดียว ในใจเขารู้เพียงว่า ถ้าไปปฏิบัติหน้าที่นี้ พวกเขาจะมีโอกาสรอดน้อยมาก แต่ถ้าไม่ไปชายหัวล้านคนนั้นก็ต้องฆ่าพวกเขาอย่างแน่นอน ถึงตอนนั้นก็คงจะไม่มีโอกาสรอดชีวิตแล้วล่ะ ดังนั้นไม่ว่าพวกเขาจะกลัวมากแค่ไหน แต่สุดท้ายก็ทำได้เพียงแค่ฝืนปลอมตัวทำเป็นซากศพของซอมบี้เท่านั้น หลังจากนั้นเลือดอันเน่าเหม็นก็ถูกทาลงไปทั่วทั้งตัว แต่ก็ยังไม่มั่นใจ ด้วยกังวลว่าจะถูกซอมบี้พบเห็น พวกเขายังห้อยเครื่องในและซากศพของซอมบี้เหล่านั้นด้วย สุดท้ายก็หยิบระเบิดมือแล้ววิ่งออกไปยังประตูอัตโนมัติบานนั้น หลังจากที่อยู่รอดมาได้จากภัยพิบัติของเมื่อคืนที่ผ่านมา คนเหล่านี้จึงได้มีความกล้าอยู่บ้าง ต่อให้เมื่อสักครู่จะหวาดกลัวยังไงก็ตาม ตอนนี้พวกเขาก็ต้องใจเย็นลง หลังจากนั้นพวกเขาก็มาถึงประตูอัตโนมัติอย่างเงียบๆและรวดเร็ว จากนั้นก็ดึงสลักระเบิดออก แล้ววางระเบิดนั้นไว้ใต้ประตูบานนั้น หลังจากนั้นพวกเขาก็เตรียมพร้อมที่จะหนีตายกลับไป แต่ในตอนนั้นเอง เสียงปืนก็ดังขึ้นมาอย่างฉับพลัน หลังจากที่เกิดเสียงปืนดังลั่นแล้ว บนตัวของคนที่เตรียมพร้อมจะหนีกลับไปเหล่านั้น ก็เกิดเป็นรูกระสุนขึ้นมา หลังจากนั้นก็ล้มลงไปกับพื้น ก่อนจะส่งเสียงร้องครวญครางออกมาอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งปรากฏสีหน้าแห่งความโกรธแค้น ตกใจและสับสนขึ้นมาบนใบหน้าของพวกเขาด้วย จริงๆแล้วพวกเขาไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าทำไมเมื่อพวกเขาทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว ชายหัวล้านก็ยังไม่ปล่อยพวกเขาไว้ เฮ้อ ไอ้พวกโง่เง่าสมองทึบเหล่านี้ ซอมบี้นั้นกินเนื้อและเลือดสดๆเป็นอาหาร แค่มีเสียงอย่างเดียว ไม่พอที่จะดึงดูดความสนใจมันได้หรอก ในขณะที่มองไปทางลูกน้องที่กำลังดิ้นพล่านและส่งเสียงครวญครางอยู่หน้าประตูโรงยิมเหล่านั้น ใบหน้าของชายหัวล้านก็ปรากฏรอยยิ้มแห่งความชั่วร้ายขึ้นมาทันที จากนั้นก็หัวเราะออกมาด้วยน้ำเสียงเลือดเย็น วินาทีต่อจากนั้น ระเบิดมือใต้ประตูก็ระเบิดออกในที่สุด ภายใต้การระเบิดพร้อมกันทั้ง5ลูก เปลวไฟและพลังการโจมตีก็ทำลายประตูนั้นได้ในพริบตาเดียว พร้อมกับระเบิดใส่ร่างผู้โชคร้ายที่อยู่ใกล้กับประตูเหล่านั้นจนเละไม่เป็นชิ้นดี จนเลือดกระจัดกระจายเต็มพื้น เสียงระเบิดอันรุนแรง บวกกับกลิ่นอายของเลือดสดเหล่านี้ เป็นเสมือนกระดิ่งแจ้งเตือนอาหารมื้อค่ำ ส่งผลให้ดึงดูดซอมบี้ที่กระหายเลือดในละแวกนั้นเข้ามา ไม่นานนัก เสียงคำรามที่กระหายเลือดอย่างรุนแรงก็ดังขึ้น ซอมบี้นับไม่ถ้วนก็ทะลักมายังประตูโรงยิมบานนั้น หลังจากนั้นก็กัดกินเลือดเนื้อของผู้โชคร้ายหลายคนนั้นทันที สุดท้ายก็ทะลุเข้าไปในโรงยิม พุ่งตรงเข้าไปในโรงยิมทันที ภายในโรงยิมที่ใกล้กับประตูนั้น ซอมบี้ที่กระหายเลือดเหล่านั้น ต่างสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของชีวิตภายในโรงยิมได้อย่างชัดเจน